สวัสดีครับ ก่อนนอนเราจะมา รีวิวการ <laughs> รีวิวการทาครีม เราจะมีสินค้ามาแนะนำมีขายในเซเว่นทั่วไปครับ เราไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่เราจะมารีวิวให้ดู นี่ครับ นามิกูต้าวิง BB Body Serum ครับ มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นมี2แบบนะครับ มีตัววิงแล้วก็ ตัวไม่วิงเนาะ วันนี้เรามาทาครีมวิงกัน ก่อนนอนนะ ก่อนนอน นี่เลยเราก็บีบใส่ เราก็ทาเข้าไป ทา เข้าไปให้มันเต็มที่เลย มันเป็นครีมตัวขาวนะ นี่นะ ยังไงก็ หาซื้อกันได้ที่เซเว่น บางสาขาไม่มีขาย <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ดูดิ ใครเป็นคนถือกล้อง <laughs> หนาวมาก ขอนแก่นหนาวมาก ไปแล้วครับ